ยกตัวอย่างเช่น การหย่าขาดจากภพ ในระดับสูงสุดคือการหย่าขาดจากภพ ภพคือความเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่เรียกว่าภพ มีกามภพ รูปภพ อรูปภพ ให้ศึกษากันให้ดีๆ เรื่องภพนี้มันมีอยู่ในแต่ละวัน ถ้าอธิบายอย่างวิธีเก่าๆก็ว่า กามภพก็อยู่โลกหนึ่ง รูปภพก็อยู่ที่พรหมโลก อรูปภพก็อยู่ที่พรหมโลก หรืออยู่ที่ไหนก็บอกไม่ได้ แต่เป็นเรื่องที่ต้องตายแล้วไปจุติที่ใหม่ หรืออธิบายว่าเมื่อจิตมันเปลี่ยนไปอยู่ในวิสัยที่พอใจในกาม ก็เรียกว่าชีวิตนั้นอยู่ในกามภพ ความเป็นแห่งความพอใจในกาม ถ้าบางเวลาจิตไม่พอใจในกาม ไม่พอใจในสิ่งที่ไม่ใช่กาม แต่เป็นรูปธรรม เป็นวัตถุ เป็นอะไรที่บริสุทธิ์ไม่มีกาม นี่ก็อยู่ในรูปภพแล้ว ทีนี้บางเวลาจิตมันสูงขึ้นไป ไม่เอากับสิ่งที่มีรูป ไม่เอากับสิ่งที่ไม่มีรูป เช่น อำนาจวาสนา บุญบารมี เกียรติยศชื่อเสียง อะไรก็ตาม เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในอรูปภพแล้ว มันก็หมุนเวียนกันอยู่สามภพนี้ เรียกสัตว์พวกนี้ว่า พวกกามาวจร คือวนเวียนอยู่ในรูปาวจร หรืออรูปาวจร นี่คือภพ ทีนี้มาพิจารณาภพให้เห็นตามความเป็นจริง ก็ค่อยๆรู้สึกไปทางอตัมมยตา คือจะไม่เอากับมันอีกแล้ว เพราะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ว่ามันเป็นธรรมัตถิทัตตา คือเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติ เห็นมันเป็นธรรมนิยามตา เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ เป็นอิทัปปัจจยตา เป็นเพียงกระแสแห่งการปรุงแต่งของเหตุและปัจจัย กระทั่งเห็นเป็นสุญญตาว่างเปล่าจากการมีตัวตน เห็นข้อสุดท้ายคือตถาตา ว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเอง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเหมือนกันหมด ไม่มีตัวตน ว่างจากตัวตน มันมาสูงสุดที่ตรงนี้ คือมันก็แค่นี้เอง เมื่อเห็นบ่อยๆเข้าก็จะเกิดความรู้สึกอตัมมยตา คือไม่ไหวไม่ไหวเอากับมันไม่ได้แล้ว เลิกกันทีพอกันที นี่มันเป็นความรู้สึกขั้นอตัมมยตา หรือให้พูดสั้นๆว่า ละกามเสียด้วยรูป ละรูปเสียด้วยอรูป ละอรูปเสียด้วยอตัมมยตา แล้วมันก็พ้นไปทั้งหมด ทั้งกาม ทั้งรูป ทั้งอรูป จึงสรุปความว่าอตัมมยตาทำให้ขาดจากภพทั้งปวง อย่าขาดจากกรรม กรรมหรือการกระทำ หรือผลของการกระทำ หรือความที่ต้องเป็นไปตามกรรม ทั้งสามส่วนเรียกสั้นๆว่ากรรม อาศัยอตัมมยตาแล้วก็ขาดจากกรรม เพราะมองเห็นชัดว่า กรรมเป็นเรื่องของการปรุงแต่งลากถูไปเรื่อยๆ เห็นกรรมเป็นอนิจจัง เป็นตัวทุกขัง อยู่ในอนิจจัง เป็นอนัตตาอยู่ในตัวทุกข์ กรรมดีกรรมชั่วอะไรก็ตาม มันเป็นการปรุงแต่งทั้งนั้น กรรมดีก็พาไปอย่างหนึ่ง กรรมชั่วก็พาไปอีกอย่างหนึ่ง กรรมไม่ดีไม่ชั่วก็พาไปอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีความหยุด ไม่มีความสงบ ไม่ใช่นิพพาน จึงเบื่อหน่ายในการที่ต้องเป็นไปตามกรรม ก็เกิดความรู้สึกว่า ไม่เอาแล้ว ไม่ยอมให้กรรมเป็นผู้ลากพาไปอีกต่อไปแล้ว ถ้ามีจิตอย่างนี้ ทำกรรมอะไรก็ไม่เป็นกรรม ไม่มีผลกรรม ไม่มีการต้องเป็นไปตามกรรม จึงกล่าวว่า อตัมมยตาช่วยให้อย่าขาดจากกรรมในทุกความหมาย อย่าขาดจากอิทัปปัจจยตา ระวังให้ดี เพราะการอย่าขาดจากอิทัปปัจจยตาต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย มีเหตุอย่างไร ก็มีผลปรุงแต่งเป็นอย่างนั้น อิทัปปัจจยตาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปฏิจจสมุปบาทก็ได้ มันเป็นไปตามกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา แล้วนำไปสู่ความทุกข์ในที่สุด การอย่าขาดจากกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา ต้องมีสติปัญญาเต็มที่ในขณะที่เกิดผัสสะ ผัสสะไม่โง่มันฉลาด ไม่ให้เกิดเวทนา ไม่ให้เกิดตัณหา ไม่ให้เกิดอุปาทาน หยุดกระแสแห่งอิทัปปัจจยตาเสียได้ เพราะมันมองเห็นกระแสแห่งอิทัปปัจจยตานี้ว่าไม่ไหวแล้ว กระแสแห่งอิทัปปัจจยตาคือไม่เอาแล้ว คือไม่ยอมให้เกิดกระแสแห่งอิทัปปัจจยตาอีก นี่เรียกว่าอย่าขาดจากอิทัปปัจจยตา อย่าขาดจากพระเจ้า เมื่อเป็นเด็กเกิดมาไม่รู้อะไร ก็ถูกสอนให้ยึดถือพระเจ้า บางลัทธิสอนว่าทุกอย่างอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้า จึงมีการบวงสรวงอ้อนวอนพระเจ้า พอมารู้ความจริงของสิ่งทั้งปวงว่า ไม่ได้เป็นเรื่องของพระเจ้า แต่เป็นเรื่องของธรรมะตามธรรมชาติ ก็เลิกหวังเลิกพึ่งพาพระเจ้า ไม่อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ชอบอ้างกันตั้งแต่สมัยเด็กๆ เรียกว่าอย่าขาดจากอำนาจของพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง มีอำนาจของธรรมะ คือความถูกต้องตามความเป็นจริง รู้ความจริงเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้น ไม่มีความหมายของคำว่าพระเจ้าอีก มีแต่ความหมายของธรรมะที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตา อย่าขาดจากอัตตา ทีนี้มาถึงคำที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าขาดจากอัตตา คือตัวตน อัตตนียา คือของตน มีความยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตา ว่าเป็นตัวตน ว่าอัตตนียา ว่าเป็นของตน พูดง่ายๆก็คือ เป็นความรู้สึกว่าตัวกู ว่าของกู บางอย่างว่าเป็นตัวกู บางอย่างว่าเป็นของกูเต็มไปหมด รู้ความจริงโดยอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้ความจริงของสิ่งเหล่านี้แล้ว รู้ว่ามันไม่ใช่ของกู มันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดาของมัน มันเคลื่อนไหว รู้สึกนึกคิดอย่างนั้นได้ ไม่ต้องเป็นของกู ธาตุธรรมชาติมารวมกัน เป็นสังขารอย่างนั้นอย่างนี้ มันมีความรู้สึกนึกคิด เคลื่อนไหวได้ไปตามกฎของธรรมชาติ เมื่อร่างกายนี้ไม่ต้องเป็นของกู เป็นการสะสมของธรรมชาติ เวทนาก็ไม่ใช่ของกู ไม่มีตัววิญญาณมาทำให้รู้สึกเวทนาได้ มันรู้สึกได้ตามธรรมชาติ ธรรมดาของสิ่งที่เรียกว่าจิต แล้วสัญญามันก็เกิดไปตามอำนาจของเวทนา เมื่อมันมีเวทนาให้รู้สึกอย่างไร สำคัญมั่นหมายอย่างนั้น ไม่มีตัวกูในสัญญานั้น สังขารนึกคิดไปก็เป็นหน้าที่ตามธรรมดาของสิ่งที่เรียกว่าจิต เพราะมันมีความสำคัญมั่นหมายอย่างใดอย่างหนึ่งลงไป แล้วมันสามารถรับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ มันก็เป็นเช่นนั้นของจิต ไม่ต้องมีตัวกูเข้าไปทำหน้าที่ตามรับอารมณ์ มีแต่ระบบประสาทที่ทำหน้าที่ให้ความรู้สึกอย่างนั้น เรียกว่าหมดความยึดมั่นว่ามีอัตตา ไม่มีสิ่งที่ต้องเอามาเป็นของกูอีก มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ อย่างนี้เรียกว่าอย่าขาดจากตัวกู อย่าขาดจากอัตตานั่นเอง หย่าขาดจากโลก เหมือนกับที่กล่าวมาแล้วว่า กามภพ รูปภพ อรูปภพ มันมีโลกแห่งกาม โลกแห่งรูป โลกแห่งอรูป แต่ที่กล่าวถึงแต่โลกธรรมดาที่รู้จักกัน อย่าไปหลงไหลกันนัก หลงไหลในโลกพอกันทีโลกนี้ ไม่เอาแล้ว นี่คือหย่าจากโลก ในความหมายของผู้มีปัญญา สิ่งที่มีความแตกเป็นธรรมดา หลอกลวงเป็นธรรมดา เป็นมายาอยู่ตลอดเวลา นี่ก็ไม่เอาแล้ว หย่าขาดจากโลกแล้วด้วยความรู้สึกที่เป็นอตัมมยตา หย่าขาดจากสังขาร เมื่อก่อนอาจรู้จักคำว่าสังขารว่าคือร่างกาย แต่ความจริงสังขารในภาษาบาลีแปลว่าสิ่งปรุงแต่ง ร่างกายมันก็เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้น เรียกว่าสังขารก็ถูก แต่มันยังมีอย่างอื่นอีก เช่น จิตใจ ความรู้สึก หรืออะไรก็ตามที่เป็นการปรุงแต่ง มีขึ้นมาเพราะการปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขารทั้งสิ้น ถ้าว่าสิ่งใดได้ถูกเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา เรียกว่าสิ่งที่ถูกปรุงแต่ง ก็เรียกว่าสังขาร สิ่งใดปรุงแต่ง สิ่งอื่นต่อมา เรียกว่าสังขาร กริยาอาการแห่งการปรุงแต่งนั้นก็เรียกว่าสังขาร ขอให้ถือเอาความหมายครบทั้งสามประการ สิ่งที่ถูกปรุงแต่งก็ดี สิ่งที่ปรุงแต่งสิ่งอื่นต่อไปก็ดี กริยาอาการแห่งการปรุงแต่งนั้นก็ดี เรียกว่าสังขาร มันมีอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีสังขารเต็มไปหมด เพราะมันปรุง มันถูกปรุง มันทำให้เกิดการเปลี่ยนไป หมุนเวียนปรุงไป เป็นเรื่องไม่หยุด ไม่มีอิสระ มีแต่ความทุกข์ จึงมีภาวะของความเบื่อหน่ายไม่เอาอีกแล้ว สังขารนี้อตัมมยตาจึงเกิดขึ้น ก็อย่าขาดจากสังขาร อย่าขาดจากสิ่งที่เป็นมายา อะไรเป็นมายานี่ยากที่จะกล่าวให้สิ้นเชิงได้ คือมันไม่ใช่ของจริง ความรู้สึกที่เรารู้สึกอยู่นั้นจริง นั่นมันเป็นมายา เช่น รู้สึกว่าสวย ไม่สวย ก็ล้วนเป็นมายา เห็นรูปก็ไม่เห็นแต่สักว่ารูปอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นเป็นสวยไม่สวย เห็นเป็นหญิงเป็นชาย ไม่ได้เห็นเป็นเพียงคลื่นแสงที่นานาชนิดส่งออกมาเป็นรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ เรียกว่าถูกหลอกทางรูป หรือแม้แต่ทางเสียง กลิ่น รส สัมผัส มันก็ถูกหลอกให้เป็นของที่ถูกใจไม่ถูกใจ มันร้ายกาจมาก ทำให้ไม่รู้เท่าทันสิ่งที่เป็นมายานี้ ลำบากเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา แต่พอมารู้ความจริงว่าเป็นมายาอย่างนี้ ก็อย่าขาดจากมายา มันก็จะหลอกลวงไม่ได้อีกต่อไป เพราะรู้ถึงที่สุดของความจริงของมันแล้ว นี่เรียกว่าอย่าขาดจากมายา อย่าขาดจากกิเลส ก่อนนี้ไม่รู้ว่ากิเลสคืออะไร ไม่รู้ว่ามีกิเลสทั้งๆที่ถูกกิเลสนั้นครอบงำอยู่ กับหลงผิดเห็นเป็นที่พอใจเป็นที่สนุกสนาน ไม่รู้จักตัวกิเลส ไม่รู้จักเหตุปัจจัยของกิเลส ไม่รู้จักอำนาจของกิเลสว่ามันไสหัวคนไปได้อย่างไร มีความเป็นทาสของกิเลส เป็นขี้ข้าของทาส ไม่เคยรู้ว่ากิเลสนั้นแปลว่าของสกปรก ของทำให้เกิดการกระทำที่เป็นทุกข์เป็นร้อน เป็นไฟเป็นอะไรขึ้นมา คนที่ยังบูชากิเลส คือคนที่ยอมทำตามอำนาจของกิเลส พอมารู้จักแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ จึงจะสามารถหย่าขาดจากกิเลสได้ สรุปว่า อตัมมยตาใช้หย่าขาดจากทุกสิ่งที่ไม่ควรผูกพัน อตัมมยตาช่วยให้หย่าขาดจากภพทุกๆภพ หย่าขาดจากกรรมทุกๆกรรม หย่าจากอิทัปปัจจยตา ไม่ต้องเป็นไปตามกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา หย่าจากพระเจ้า หย่าขาดจากตัวเอง หย่าขาดจากอัตตาตัวตนที่เป็นมารยา หย่าขาดจากวัฏฏะที่ต้องวนเวียนไปในกรรม กิเลส และวิบาก หย่าขาดจากการปรุงแต่ง ความหลงไหลในอำนาจวาสนาบารมี โชคชะตา ความตื่นเต้น ความมหัศจรรย์ใดๆ ง่ายๆก็คือ ใครมีปัญหาอย่างไร ก็ให้เลือกเอาให้มันตรงกับเรื่องของตัวเอง แล้วก็อย่าขาดจากสิ่งนั้น ทีนี้เหลืออยู่แต่ว่าทำอย่างไรจะมีอตัมมยตา เงื่อนไขก็คือให้เห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าเป็นอนิจจังของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต อะไรก็ตามมันเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของธรรมชาติ เพราะมันเป็นเพียงธรรมชาติ เมื่อมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ทั้งส่วนที่เป็นวัตถุและส่วนที่เป็นจิตใจ นี่เรียกว่าอนิจจัง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง มันก็ลำบากที่จะอยู่ นั่นคือทุกขัง เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จะเป็นทุกข์อย่างนี้ มันก็เป็นอนัตตา ต่อต้านไว้ไม่ได้ มันไม่มีสิ่งต่อต้านความเปลี่ยนแปลงหรือความทุกข์นี้ได้ มันจึงเป็นอนัตตา ความเป็นของไม่ใช่ตน เมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว จึงจะเห็นความจริงที่เรียกว่า ธรรมทิตตา ความที่มันตั้งอยู่ตามธรรมดาของมันอย่างนั้นเอง เห็นชัดลงไปตามกฎของธรรมชาติที่บังคับมันอยู่ จึงเป็นไปตามกฎของธรรมนิยามตา ที่มันเป็นอย่างนี้ เพราะมันมีเหตุปัจจัยให้มันเป็น เรียกว่า อิทัปปัจจยตา เมื่อเห็นลึกลงไปว่ามันไม่มีตัวตน มีแต่กระแสแห่งเหตุแห่งปัจจัย ทำให้มันเกิดความว่างจากตัวตน หรือสุญญตา เมื่อเห็นสุญญตาถึงที่สุดแล้ว ก็จะเห็นอันสุดท้ายว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง เป็นอย่างนี้เอง หรือตถตา ถ้าใครเห็นตถตาแล้ว เดี๋ยวนี้มันเป็นเช่นนั้น ไม่แปลก ไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนี้ จะเป็นไปตามความต้องการของใครไม่ได้ ต้องเป็นเช่นนั้นเอง จึงเกิดความรู้สึกว่า เอากับมันไม่ได้แล้ว นั่นคืออตัมมยตา คือไม่เอาแล้ว เลิกกันที พอกันที นี่คือความหมายแห่งอตัมมยตา จะอยู่ในระดับสูงสุด ละกิเลสได้ อตัมมยตาอยู่ตรงกลางระหว่างโลกกับโลกุตระ ความรู้ฝ่ายโลกิยะเป็นความรู้ของโลกสังขาร มันเป็นอย่างไร มาสูงสุดตรงที่มันเกิดอตัมมยตา หลังจากนั้นมันจะเป็นฝ่ายเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ทะลุมรรคผลนิพพาน มีความเบื่อหน่าย มีราคะคลายกำหนัด เกิดนิโรธะความดับ การสลัดคืน หรือว่าเป็นนิพพิทา ความเบื่อหน่าย วิราคะคลายกำหนัด วิมุตติ หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น คือรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่จะใช้กระแสไหนที่จะพาไป อตัมมยตาจึงเป็นจุดเปลี่ยน เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อจากฝ่ายที่เป็นโลกกับฝ่ายที่เป็นโลกุตระ หรือฝ่ายที่เป็นทุกข์กับฝ่ายที่เป็นความดับทุกข์ ความหมายที่สำคัญที่ลึกซึ้งที่สุดก็คือ จิตอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและลบในจักรวาล เป็นจิตที่เรียกว่าหลุดพ้น คือหลุดพ้นออกไปจากอำนาจของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่จะปรุงแต่งจิต เราจึงเรียกจิตที่มีอตัมมยตาว่า จิตที่แข็งเหมือนเพชร ไม่มีสิ่งใดมาทำอะไรได้ แต่มันสามารถทำอะไรต่อสิ่งอื่นได้ คือมีผลอย่างนี้เหมือนกับเพชร ไม่มีอะไรตัดเพชรได้ แต่เพชรตัดทุกสิ่งได้